ในการแปลงเพศมันก็เราเหมือนกับการพ่นฮอร์โมนธรรมดาทั่วไปที่เราบำรุง
ครับ
น้องแตง ทุกๆวันเพื่อให้เขารับสารอาหาร
ครับ แบบนี้เนี่ยวัตถุประสงค์ของเราเนี่ยให้มันโดนอะไรแล้วก็ถึงตรงไหนบ้าง
ก็หนึ่งครับเราอยากให้มันได้ทุกส่วนของใบ แล้วแรงกดดันของลูกมันก็แรงโน้มถ่วงของลูกมันก็กลับมาตกเห็นไหมฮะสังเกตมันก็จะเปียก
อ๋อไหนพี่
เห็นไหมจะมีเป็นจุดน้ำใสๆใสๆคือมันดันปุ๊บมันก็ตกลงมาถ้าก็ว่านี้
อื ม
เรามีสารเร่งซึมด้วยแขนงเขายาวไง
ครับ
ฝั่งหนึ่งก็เกือบ 70-80 เซนแล้ว
อืม
มันก็เลยต้องชน 70-80 เซนรวมๆมันก็เมตรกว่าๆนะมันยังไงมันก็ต้องมาพันกันข้ามกันอยู่แล้วขี่กันเลยนะครับตัวนี้
ครับ แล้วตามมาตรฐานของเขาเนี่ยพี่หนึ่งตามวันเนี่ยถือว่าสวยงามไหม
ก็ถือว่าสวยครับผมก็อยู่ระดับ
ตัวเมีย
นะตัวเมียที่ออกกันเต็มที่เราแปลงเพศกันมาเนี่ยครับ มันจะร่วงเพราะตัวนี้มันค่อนข้างจะเปราะมาก คือถ้ามันสะบัดแรงๆปุ๊บดอกตัวเมียเนี่ยครับที่มีกำลังขึ้นมาที่เราทำกันขึ้นมาเนี่ย เนี่ยตอนนี้เมียนะครับทุกข้อตาละเราถือว่า ดีละเรา ก็วันนี้มาดูแปลงของ น้องเบียร์เสียเบียร์นะครับเป็นแปลงแตงกวาอายุกี่วันนะน้องเบียร์
29แล้วครับ
เนี่ยเพราะว่าตอนนี้ก็ให้เบียร์มาดู อันนี้แตงถือว่าสวยมาก
ครับ
มากไหมโอ้สวยถือว่าสวยมากมากเลยแต่วันนี้พี่หนึ่งแนะนำคือ
สวยมากครับ
ที่เห็นสวยๆเนี่ย อันนี้มันจะเป็นตัวปัญหาของเบียร์เอง
ครับ
น้องเบียร์เห็นไหมมันคือ ปัญหาอย่างแรก
เก็บยอดไม่ทัน มัดยอดไม่ทันครับ
ใช่ ใช่การที่มัดยอดไม่ทันนะครับ มันไม่ใช่เพราะมันไม่สวยหรือว่ามันจะเกะกะหรือว่ามีปัญหาอะไรหรอกครับ
ครับ
มันจะมีปัญหาอยู่3อย่างด้วยกันนะครับถ้าเก็บยอดไม่ทันหนึ่ง ตอนเช้าที่เราพ่นฮอร์โมน
ครับ
อันนี้ เราจะไปแทบไม่ได้เลย
ใช่ครับพี่หนึ่ง
ใช่เพราะว่าช่วงเช้าหนึ่งอันตรายที่สุดก็คือ ต้นเขาจะเปราะมากนะครับต้นเขาจะเปราะมากที่เลื้อยมันเนี่ยจังหวะที่เราเดินเนี่ยอาจจะไปสะกิดใส่
ครับ
กิ่งหักโอ้โหกิ่งนี่คือผลผลิตทั้งหมดเลยต้นเขาหักผลผลิตทั้งหมดเลยแล้วก็2ดอกตัวเมียนะดอกตัวเมียที่ออกกันเต็มที่เราแปลงเพศกันมาเนี่ยครับ มันจะร่วงเพราะตัวนี้มันค่อนข้างจะเปราะมาก คือถ้ามันสะบัดแรงๆปุ๊บดอกตัวเมียเนี่ยครับที่มีกำลังขึ้นมาที่เราทำกันขึ้นมาเนี่ย เนี่ยตอนนี้เมียนะครับทุกข้อตาละเราถือว่า ดีละเรามาทำมาถูกทางแล้วแหละมันคือ มันก็จะร่วงตาม ฉะนั้นว่าวันนี้ต้อง สองเรื่องเนาะ
ครับ
สามนะปัญหาที่3คือ การที่เราเอาเก็บทีหลังเนี่ยมันจะมาทับกับใบใหญ่ ทับใบใหญ่ปุ๊บทำให้ บางแขนงแม่ข้างใน
อ๋อครับ
อันนี้เราก็ค่อยมาแก้ไขโดยการตัดออกทีหลังแต่ตอนนี้ เบียร์ก็ต้องเก็บ
ครับ
เถามัดยอดก่อนคือมัดจากยอดล่างจับยอดล่างโดยประคองนะครับช่วงเช้านี่มันจะยากนิดนึงเปาะ
ครับ อ๋อถ้าช่วงเช้ามันจะเปาะมันจะหักง่ายใช่ไหมพี่หนึ่ง
มันจะเปาะให้จับข้อตาที่แข็ง
ครับ
จับก่อนแล้วค่อยมัด เนาะก็คือ
ครับครับ
เชือกเนี่ยจับก่อนแล้วเราค่อยมัดถ้าเรามัดจากข้างล่างแล้วยกมามันหัก โอกาสหักสูงก็คือจับขึ้นมา
อ๋อเราประคองจับมันขึ้นมาข้างบนก่อนแล้วก็มัด
ใช่เพราะว่าอันนี้ มันถือว่าเป็นการเซฟเข้าไปในตัวนะครับแล้วก็
ครับ
กดนะฮะ ดูถ้าเราเก็บทานนะฮะเนี่ยมันก็จะสวยเลยดูความสูงของน้องนะตอนนี้ระดับคอพี่หนึ่งแล้ว
ครับ
โอ้ถือว่าสุดยอดมากเห็นไหม ผลผลิตทั้งนั้นเลยอะที่เราจะออกมานี้ วันนี้
วันนี้ทำอะไรพี่
ถ้า
วันนี้จะทำอะไร
วันนี้ที่ว่าเราต้องช่วงเช้าเราจะแปลงเพศใช่ไหม
ครับ
เพราะว่าเราต้องแปลงเพศอย่างต่อเนื่องเพราะมันเป็นฤดูฝน
ครับ
เพราะปัญหามันเกิดที่ในแปลงพี่หนึ่งหรือว่าช่วงแรกๆที่มันออกมานะครับแปลงเพศตอนนี้ใส่อัตราส่วนเท่าไหร่
อ่า ตอนนี้ก็ใส่ตามข้างขวดเลยพี่หนึ่ง
ครับขวดนะที่พี่หนึ่งบอกเนาะ
ใช่ครับ
ตอนนี้1เป้พอไหมสำหรับของเบียร์
ตอนนี้หนึ่งเป้
ยุง
วันนี้ วันนี้จะลองฉีดทั้งสองฝั่งดูเพราะว่าใบมันบางยังไม่มั่นใจเลยว่าจะพอไหม
จะก็คงง่ายไม่พอพี่หนึ่งแนะนำก็คงจะเป้กว่าๆแหละ
ครับ
ถ้ายังร่องปกติที่น้องเบียร์เก็บแล้วเนี่ย
ครับ
นี่เราก็ฉีดสองฝั่งเลย
ครับ
ที่แนะนำนับก็คือใช้เป้เนี่ย ฉีดสอดใต้ใบหงาย
ครับ
แล้วก็เดินไปเลย สอดระดับนี้นะ
ครับ
มันก็จะพุ่งขึ้นมาข้างนี้ใช่ไหมมันก็โดนบนแล้วก็ครั้งนี้มันเข้าใต้ใบ
ครับ
อันนี้ไม่ตกไอ้ที่เราฉีดขึ้นไปมันก็จะตกลงมาตกลงใบอยู่แล้วให้ระดับเนี้ย
ครับ ครับ
เขายื่นมาหัวฉีดมันก็อยู่แล้วเนี่ยหงาย ซัดเขาตั้งนี้ตั้งแต่นี่ไปเลยมันก็เข้าใต้ใบแล้วหัวใบด้วย
ครับ
เดินทีละข้างเลย ไปปุ๊บแล้วก็กลับฝั่งนี้
อ๋อ ครับนี่
อ๋อฉีดทีละแถว
ครับ ก็คือร่องหนึ่งเราได้สองฝั่งมันจะเปลืองกว่าเดิมนิดนึงคือฮอร์โมนก็คือตอนนี้ใบเขาเยอะขึ้น
ครับ ใบมันบังเนาะพี่หนึ่งถ้าเราไปฉีดไปทางเดียว
การรับอาหารเขาก็เยอะขึ้น
ครับ
ฉะนั้นปกติเราฉีดคุมยอดใช่ไหม
ครับใช่ครับ
คุมแล้วเดินเลยแถวหนึ่งรอบเดียวแต่นี้แถวต้องสองฝั่งแล้ว
ครับ
นะครับเพราะว่าฮอร์โมน ให้เบียร์ผสมเหมือนเดิม
ครับ
อย่างที่พี่หนึ่งไปบอกเนาะฮอร์โมนปุ๋ย
ครับ
แล้วก็อะไรส่วนต่างๆน้ำส้มควันไม้
ครับ
อาหารเสริมอาหารรองเบียร์ก็ใส่ปกติเหมือนเดิม
ครับ
แต่ รับ
พี่หนึ่งทำไมต้องฉีดพ่นเข้าแบบข้างๆแบบนี้เพราะอะไร
การฉีดเนาะก็คือเข้าข้างๆนี่ครับหงายนะครับหนึ่งจะเข้าใต้ใบ การที่เราฉีดหงายหัวสเปรย์ เป็นฝอยปุ๊บมันจะเข้าใต้ใบเพราะว่าเรามีสารจับใบด้วยนะครับสารเร่งซึมด้วยใต้ใบจะเป็นปากใบจำนวนมาก
อืม
ที่คอยดูดซับอาหารเพราะส่วนใหญ่ปากใบจะอยู่ที่ใต้ใบ แต่ด้านข้างบนก็เหมือนกัน แต่มีน้อยกว่าต้นก็สามารถซับมาได้เหมือนกันนะครับแต่มีน้อยกว่า ถ้าว่าเราจะให้เต็มๆนะ เป็นไปได้ก็คือเข้าใต้ใบเขาจะได้รับ สารอาหารได้เต็มๆคือปากใบเขาเยอะกว่านะฮะสมมติใต้ใบเนี้ยมี100ใบมี100ปาก ข้างบนเนี้ยเขาอาจจะมี30ปาก
อ๋อ
ก้านก็มีอีก ก็คือทุกส่วนของแตงจริงอ่ะพืชทุกตัวนะมันดูดซึมได้ ทุกที่อยู่แล้วนะครับผมก็เรียกว่าไงประสิทธิภาพจะสูงกว่า
เบียร์ว่างงไหมว่าในเมื่อมันมีติดลูกตัวเมียแล้วเนี่ย
ครับ
ทำไมเราต้องพ่นแปลงเพศอีก
ก็
เนาะ
พี่หนึ่งบอกว่าเดี๋ยวมันมีแขนงมีอะไรออกมาใหม่มันก็จะได้ให้มันเป็นดอกตัวเมียเยอะ ครับเพราะ
อ๋อ
ก็
ว่าเดี๋ยวมันจะออกมาเรื่อยๆใช่ไหมพี่หนึ่ง
ใช่
ครับ
ตอนนี้เราพ่นมาตั้งแต่แปลงของเบียร์เนี่ยที่พี่หนึ่งให้ขยับมาตั้งแต่12วัน
12 วันใช่
ใช่ไหม12วันก็ตั้งแต่มีแค่ 2-3 ใบอย่างเงี้ย
ใช่
ใช่ไหม
ครับ
ตอนนี้เราก็ได้เห็นละว่าดอกตัวเมียถึงว่าเป็นหน้าฝนมันก็เริ่มเยอะขึ้นนะตั้งแต่แขนงตั้งแต่ แขนงแม่นะครับแล้วก็จนนี้มาแขนงลูกนะแขนงลูกอย่างแขนงลูกเนี่ย ก็คือแขนงรองเนาะมันก็จะมีทุกข้อตาโอ้ตอนนี้
โอ้
เห็นแล้วก็
มันเห็นได้ชัดเลยเนาะพี่หนึ่งเนาะ
ใช่
เพราะว่าดูจากแปลงของพี่หนึ่งที่ตัวผู้เยอะพี่หนึ่งเขารีบให้มาแก้ไขก็ แก้ไขก็น่าจะทันอยู่นะพี่หนึ่ง
ทันอันนี้ถือว่าทันเพราะว่า
ครับ ผมได้เห็นทุกวันก็ได้เห็นดอกตัวเมียเยอะขึ้นกว่าเดิม
อันนี้ก็ถือว่า เราแก้ไขสถานการณ์ได้ทันนะฮะก็ต้องยินดีด้วยโอ้ยยินดีด้วยเพราะว่าปัญหาเนี่ยมันเกิดทั่วประเทศ
ครับ ครับ
มันเกิดทั่วประเทศเลยแปลงของเบียร์นี่ก็ถือว่าพลิกโอกาสได้โอกาสทันนะครับแล้วก็
ครับ ครับ
สูตรของ0060ที่เราผสม
ครับ
ไปในฮอร์โมน
ครับ
ก็คือปุ๋ยเกตเนาะเรายังไม่ได้บอกพี่น้องทางบ้านใส่ปุ๋ยเกต0060ผสมไป1ช้อนโต๊ะ ผสมกับฮอร์โมนไปด้วยอันนี้ก็จะเป็นเพิ่มประสิทธิภาพในการแปลง อันนี้ เบียร์ฉีดกี่วัน
ฉีด
ฉีด
วันหมายถึงว่าวันเว้นวันครับพี่หนึ่ง
เราฉีดวันเว้นวันอยู่แล้ว
ตั้งแต่แปลงเพศ12วันเริ่มวันที่12วันมานี่ก็วันเว้นวันเว้นวันมาตลอดเลยครับ
ครับ อันนี้ถือว่าฝั่งนี้ ให้ฉีดแบบนี้นะ
ครับ
เดินกลับฝั่งนี้แล้วก็เดินมาอีกทำให้ฝั่งนี้
ครับ
เราไปดูที่ยังไม่ได้เก็บยอดนี่ยังเป็นตัวปัญหาเรานะครับ อันนี้เบียร์ไม่ต้องเดินไปกลับนะ
เก็บยอดทำยังไงดีพี่หนึ่ง
เพราะหนึ่ง เพราะเบียร์เดินยากเนี้ยเบียร์ต้องประคองตัวเองค่อยๆเข้าไป
ครับ
แล้วก็ฉีดคุมด้านบน
อ๋อ
แกว่งแกว่งเดินช้าๆเพราะว่าเราก็ต้องโยกซ้ายทีแล้วขวาทีเพื่อหนึ่ง
อ๋อให้ได้สองฝั่งเลยใช่ไหมครับพี่หนึ่ง
สองฝั่งเพื่อเราจะต้องระวัง กิ่งนี้ด้วยแล้วก็ฉีดไปแล้วไม่ต้องกลับละ
ครับอ๋อ
ไปทีเดียวให้มันรับ พอได้รับนะพอได้รับ
ลดผลกระทบในการเสียดสีด้วย
จะได้
ใช่เพราะว่าผลกระทบกับการที่เราจะมาชนยอดชนแขนงเขาเนี่ยค่อนข้างจะสูงเราลดตรงนี้ดี ก็
อันนี้คือยังไม่ได้เก็บใช่ไหมพี่หนึ่งร่องนี้
ยังเหลืออีก3ร่อง4ร่อง
ครับ
แต่วันนี้ยังไงก็ต้องให้เก็บไปทันถ้าวันนี้ไม่ทันก็ต้องนาบแล้วแหละเพราะว่า
ครับ
อีก2 วันเราเก็บผลผลิตแล้ว เนาะ
โอ้มันจะหนัก
มันจะหนักแล้วมันจะไม่ทันแล้วมันจะเป็นปัญหา
ครับ
อันนี้ก็โอเคอันนี้เนาะ
ครับเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวให้น้องเบียร์ไป
เตรียม
เตรียมฉีด
ครับ
เนาะเดี๋ยว
ฮอร์โมนแล้วกัน
โอเคเดี๋ยวจะคุยกับพี่หนึ่งต่อนะครับ
ครับ
ขออนุญาต
อันนี้สวยมาก
ในขณะที่น้องเบียร์ไป
ครับ
เตรียมพ่นฮอร์โมน
ครับ
อันนี้ก็คือ ชี้ให้พี่น้องได้เห็นใช่ไหมพี่หนึ่งว่า
ครับผม
ถ้าเกิดว่าเราเก็บ ยอดไม่ทัน
แขนงหรือยอดของแตงไม่ทันนะครับ
อืมครับ
มันก็จะเป็นแบบนี้ครับเลื้อยมาหากันแล้วก็ไขว้ถ้า
ครับ
แปลงเราแคบอันนี้แปลงก็ไม่ได้แคบนะอยู่เมตร 30ก็ถือว่า กำลังพอได้นะครับผมแต่อันนี้แขนงเขายาวไง
ครับ ครับ
ฝั่งหนึ่งก็เกือบ 70-80 เซนแล้ว
อืม
มันก็เลยต้องชน 70-80 เซนรวมๆมันก็เมตรกว่าๆนะมันยังไงมันก็ต้องมาพันกันข้ามกันอยู่แล้วขี่กันเลยนะครับตัวนี้
ครับ แล้วตามมาตรฐานของเขาเนี่ยพี่หนึ่งตามวันเนี่ยถือว่าสวยงามไหม
ก็ถือว่าสวยครับผมก็อยู่ระดับคอตอนนี้ดูที่เก็บแล้วดีกว่า
พี่หนึ่งไปดู วิธีการพ่นของน้องเบียร์นั้นถูกวิธีไหมเดี๋ยวพี่น้อง อยากเรียนรู้ด้วย
เริ่มแถวแรกเลยน้องเบียร์ หญ้าก็งาม
เดี๋ยวห้องน้
หั
อืม
วฉีดตันวะประมาณนี้
ต้องพ่นเป็นละอองฝอยแบบไหนพี่หนึ่ง
ครับเดี๋ยวก็หงายให้มันฉีดหงายก็เหมือนหัวมันหงาย
อ๋อ
ำอย่างนี้ใช่ไหมนี่
ครับ
เราไปนี่เลยเนาะ
ใช่ครับ ให้มันสูงระดับให้สูงระดับเนี้ยกลางยอดเอาใช่ใช่อย่างนี้ประมาณนี้เดินนี้ไปเลย เอายกขึ้นอีกนิดนึงเอาใกล้อีกหน่อยนึงเอาใกล้อีกนิดเอาครับครับครับ ให้มัน เอาแขนเบียร์จอดก่อน
มันก็มีเทคนิคนะพี่น้องในเรื่องของการพ่นเดี๋ยวพี่หนึ่งจะบอกทุกขั้นตอนเลย
แขนเบียด พอนี้พอดีนะ เอาแขนต่ำนี้เพราะว่าหัวฉีดเรายาว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
พี่หนึ่งลองเดินมากับน้องดูซิว่าให้น้องเดินตามวิธีการพ่นอ่ะ
เอาแขนก็คือให้มันช้อนขึ้นเงี้ย
อ๋อ อันนี้มันยาวเกินใช่ไหมครับพี่หนึ่ง
อ๋อ
ใช่มันยาวขึ้นสไลด์ลงไหม
แต่มันปรับยากเลยมันแข็ง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้างั้นเบียร์ยื่นแล้วก็ให้มัน ปลายนี่มันกระดกขึ้นเงี้ยนะ
อ๋อ เดี๋ยวนะพี่หนึ่งมันจะ
ลองขึ้น
นะอย่างนี้ใช่ไหมพี่หนึ่ง แต่มันจะไม่
ปลายมันยาวนะ
นี่ก็เป็น
สไลด์ลงใช่ใช่
มันเป็นเทคนิคนะพี่น้อง
ลงอย่างไหมพี่หนึ่ง
พอ
อ๋อให้ถนัดมือเราเนาะ
ใช่ เดี๋ยวนะ หัวนี่มันต้องหงายขึ้น ต้องปรับหัว
มันไม่ได้อันตรายนะพี่น้องแต่มันเป็นเคมีที่
อย่างนี้ก็ได้
ให้กับพืช มันเป็นปุ๋ย
ลอง
เป็นแล้วก็มีในเรื่องของฮอร์โมนด้วย
โอเคอย่างเงี้ย
อย่างนี้เลยนะพี่หนึ่ง
ให้มันชี้45 องศาแล้วโอเคอย่างนี้ได้
แม้แต่ในการพ่นเนี่ยก็เป็นเทคนิคที่จะต้องเรียนรู้นะพี่น้อง
โอเค ครับให้มันกะถึงยอดด้วย
อ๋อ
โอเค
พี่หนึ่งบอกพี่น้องหน่อยว่าในการพ่นแบบนี้เนี่ยวัตถุประสงค์ของเราเนี่ยให้มันโดนอะไรแล้วก็ถึงตรงไหนบ้าง
ก็หนึ่งครับเราอยากให้มันได้ทุกส่วนของใบ
ครับ
น้องแตงที่โตมาตอนนี้เพราะว่าเราฉีดตรงนี้ครับ
ครับ
แรงดัน ฉีดมาตรงนี้ประมาณกึ่งกลางของเถาเนี่ย
ครับ
คือแรงดันของสเปรย์เนี่ยมันจะเข้าไปใต้ใบ
อืม
ไอ้ที่ส่วนที่ไม่เข้ามันก็ฟุ้งกระจายขึ้นมา
ครับ
บนแล้วแรงกดดันของลูกมันก็แรงโน้มถ่วงของลูกมันก็กลับมาตกเห็นไหมฮะสังเกตมันก็จะเปียก
อ๋อไหนพี่
จะมีเป็นจุดน้ำใสๆใสๆคือมันดันปุ๊บมันก็ตกลงมาถ้าก็ว่านี้เรามีสารเร่งซึมด้วยฮะ
อื ม ครับ
เดี๋ยว มันก็กระจายตัวทำให้ทั่วใบเองนะครับมันจะเปลี่ยนสีละตะกี้มันเหมือนแห้งๆนะลองดูตอนนี้สีมันจะฉ่ำแล้วใช่ไหมพี่ยศ
ครับ ใช่ครับมันจะฉ่ำแล้ว
อันนี้ถือว่าน้องเขาใส่สารเร่งซึมแล้ว
อืม อ๋อใส่สารเร่งซึมด้วย
ใช่ครับผมมันก็ทำให้การดูดซึมได้มีประสิทธิภาพ
ทุกอย่างที่เราผสมลงไปในการพ่นฉีดนี่มีอันตรายต่อแตงไหมพี่มีผลกระทบไหม
ไม่อันนี้จะไปมันไม่ใช่ยาร้อนมามันเป็นตระกูลฮอร์โมนเป็นอาหารทั้งนั้น
ไม่มีใช่ไหม อ๋อเป็นอาหาร
ครับผมอาหารทั้งนั้นนะครับไอ้ที่ยังมีปัญหาเนี่ยเห็นไหม
ครับ
มีรอยไหม้อันนี้อาจจะเป็นยาฆ่าแมลงหรือว่าเนี่ยอันนี้จะมีอันตรายครับไม่เป็นไรครับเลยชิมมาเลย
ครับ อ๋อ เนี่ยน้อง
ไม่ต้องไวเท่าไหร่ประมาณ ประมาณนี้ประมาณนี้ ครับไม่ต้องไวครับ
นี่พี่หนึ่งควบคุมทุกขั้นตอนนะพี่น้อง
ก็เนาะ
อ๋อ
ก็อยากให้มันมีประสิทธิภาพเพราะว่าถ้าเราทำได้ดีแล้วปุ๊บ พี่น้องที่ดูทางบ้านของแฟนบ่าวยุทธบ่าวจวดก็จะได้เห็น
ครับ
ประสิทธิภาพว่าเราได้ทำแล้วมันได้ผลจริง
ครับ
เราจะได้บอกต่ออย่างเต็มปากเนาะว่าทำได้จริงแล้วถ้าทำไม่ได้มันก็จะเกิดปัญหาอะไรนะครับ
ครับ ครับ
เนี่ย
อันในเรื่องตัวนี้คือเกิดขึ้นอะไรเกิดอะไรขึ้นพี่
อันนี้ยาหนอนยาฆ่าหนอน
อ๋อยาฆ่าหนอน
น้องเบียร์ใช้ยาพ่นอาจจะจ่อจังหวะที่แกว่งหัวฉีดมามันต่ำเนี่ย
อ๋อ ที่ว่าเพราะว่า
ใบขอบใบไหม้
ใบเขานี่ที่ว่าเป็นรอยนี่นะคือหนอนชอนใบหนอนกินใบ
ครับ หนอนจะกินที่ยอดนะแล้วก็เราฉีดยาหนอนคุมนะตรงนี้มันก็ทำให้
อื ม ครับ
เนี่ยนะถ้าฉีดเปียกแล้วก็น้ำหยดอย่างเงี้ยครับเนี่ยสมมติน้ำหยดติ๊งๆเงี้ยนะ
อ๋อนี่นะถ้าเกิดเราฉีดเป็นละอองแบบนี้นะน้ำเขาจะหยด
ฉีด ถ้าฉีดถ้ามันเยอะน้ำจะหยดใช่ไหมแต่ไอ้พวกนี้มันตะเกียที่เบียร์ฉีดตอนเนี้ยมันเป็นอาหารเขามันไม่มี
อาหารไม่มีผล
ไม่มีผลแต่ถ้ามันเป็นยามันมีความเข้มข้นสูงเนี่ย
อ๋อ ครับ
ไอ้นี้แหละน้ำพวกนี้ก็ไหม้ใบก่อนไหม้ขอบก่อน
อืม
แต่นี้ไม่เป็นไรครับอีกพรุ่งนี้เราก็ตัดละ
ตัดใบออก
ตัดใบออกแต่งก่อนเก็บ
อ๋อ ครับ
เพราะมะรืนนี้เราจะเก็บใช่ไหม
ครับ
แล้วก็มาตัดใบที่บังแสงพวกนี้ออกละในนี้ให้น้องเขาเก็บยอดก่อนวันนี้
ครับ เอาพี่หนึ่งมาในเรื่องของเมื่อสักครู่นี้เราพูดค้างไว้ในเรื่องของแปลงเพศเพราะว่าหลายๆคนพี่น้อง
ครับ ครับ
FC หลายๆท่านก็
ครับ
ไม่ได้แปลงเพศ
ใช่ใช่
อยากให้พี่หนึ่งบอก ด้วยว่าทำไมต้องแปลงเพศแล้วในส่วนผสมของแปลงเพศเนี่ยมี มีอะไรบ้างทบทวนให้พี่น้องฟังอีกนิดนึงแล้วจะช่วยอะไรบ้างในเรื่องของการแปลงเพศ
ในการแปลงเพศมันก็เราเหมือนกับการพ่นฮอร์โมนธรรมดาทั่วไปที่เราบำรุง
ครับ
น้องแตง ทุกๆวันเพื่อให้เขารับสารอาหารอย่างแรกเลยเอารวมฮอร์โมนทุกอย่างเลยเนาะ
ครับ ครับ
เอาปุ๋ยเกล็ด
ปุ๋ยเกต
ก็คือใช้30 20 10ก็คือเป็นสูตรบำรุง
ครับ
ต้นนะตัวหน้าเยอะต้นและใบเนาะ
อืม
แล้วก็ดอกแล้วก็ ผลอยู่ในตัวนี้แล้วนะครับ2นะครับ น้ำหมัก ที่มีธาตุอาหารรองแคลเซียมแมกนีเซียมสังกะสี
ครับ อืม
ซิงค์
ครับ
โบรอนนะฮะอันนี้ก็หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปเขาจะทำเป็นขวดขาย
ทดแทนกันได้
อันนี้ก็
ยี่ห้อใกล้เคียงอะไรก็
ได้หมดได้หมดขอให้มีธาตุอาหารแล้วใช้ตามปริมาณที่เขาเขียนไว้ข้างฉลากเพราะบางยี่ห้อก็อาจจะเข้มข้นเขาก็เขียนไว้ให้ใช้น้อยบางยี่ห้อก็เจือจางกันใช้เยอะตามสัดส่วนเขา
อืม ครับ ครับ
อย่าให้ใช้เยอะเกินถ้าเยอะเกินมันจะเกิดปัญหาเพราะพวกนี้เราให้ทุกวันอยู่แล้ว
อื
เขาได้รับประทานได้กินทุกวันแล้วก็ถือว่าเขาจะได้ผลประโยชน์อยู่นี่แล้ว
ม ครับ ครับ
นะครับแล้ว รวมไปเลยคือ ฮอร์โมนแปลงเพศ
ครับ
อันนี้ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับผมยี่ห้อไหนก็ได้นะฮะก็ใส่ตามอัตราส่วนแต่อย่าใส่
ครับ
สมมติเขาเขียนว่า20 ซีซี
ครับ
ต่อน้ำ20 ลิตร ในการฉีดครั้งแรกนะครับผมแนะนำก็คือจากที่ประสบการณ์ที่ทำมาเนาะไม่ให้ใส่20นะครับค่อยๆว่า เราต้องใส่มาตั้งแต่10ก่อนครึ่งหนึ่งก่อนื
อืม อ ม
นะเพื่อให้เขาได้รับรู้ก่อนว่า อาหารตัวเนี้ยฮอร์โมนตัวเนี้ย
ครับ
มันเขารับได้
ครับ
แล้วค่อยปรับเป็น15ในรอบที่2สมมติน้องเบียร์ฉีดเริ่มแต่วันที่12
อ๋อ ครับ
แตงอายุ12วันก็ประมาณนี้
ครับ
เราใส่สมมติข้างกล่องเขียนว่า 20วันที่12ที่เราฉีดเราใส่แค่10นึง
ครับ อ๋อ
วันที่14เป็นรอบที่2เราใส่ 15เขาเริ่มรับรู้ละวันที่14เราใส่เต็ม
ครับ ครับ
20แล้ว20 20 20มาทุกวันจนถึงวันนี้10วันที่19 อายุ29วันของน้องแตงเนี่ย
ครับ อื ม
เราก็ยังใส่ แล้วอีกตัวหนึ่งนะฮะไม่รู้ว่าเป็นสูตรลับเฉพาะ
ครับ
ที่ คนปลูกแตงเขา มีความลับกันไหมแต่ไม่รู้ว่า
ครับ
ตรงนี้ผมไม่ได้รับกับใคร
ครับ
คนที่จะดูนี่ก็ถือว่าได้รับประโยชน์ไปด้วย
ครับ
นะก็คือ จะใช้ปุ๋ยเกต
อ๋อครับ
0060เพื่อกระตุ้น ในการทำให้ เขาแปลงเพศด้วย
ครับ
ตั้งแต่วันที่12เลยก็แต่เราใช้ไม่เยอะคือปริมาณ1ช้อนแกงเนี่ย
อืม ครับ
พูนๆใส่ผสมไปด้วย ก็ทำให้เกิดประสิทธิภาพก็
อืม อืม
เกิดไม่เกิดก็ต้องดูตามสถานการณ์เนี่ยต่อหน้าท่านผู้ชมที่เราเห็นจากช่วงแรกๆนะที่ฝนชุกๆเพราะชลบุรีเป็นพื้นที่
ครับ
ชุกฝนเนาะนะครับผมฝนโอ้โหตกที่อื่นเขาไม่ตกอันนี้เขาก็ตกนะครับทำให้เกิดปัญหาเรื่องเกสรตัวผู้เยอะนะครับอันนี้เราก็ต้อง
ครับใช่ใช่ใช่ ครับ อ๋อ
ต้องกันก่อนเมื่อเจอปัญหาแล้วเราก็ต้องกันก่อนแล้วก็ทำยังไงก็ได้ให้มันเกสรตัวผู้มันน้อยลง
ครับ
และเกสรตัวเมียมันเยอะขึ้นนะครับ
ครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเจาะลึกในเรื่องของเกสรตัวผู้ตัวเมีย
ครับ
พี่หนึ่งจากที่เราแปลงเพศมาแล้วก็ให้ธาตุอาหารหลักกับอาหารรองเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ต้นเขาถือว่าสมบูรณ์ไหมพี่
โอ้ตอนนี้ถ้าเป็นแปลงของน้องเบียร์นะครับก็ถือว่านะครับดูเลยแล้วกันครับ
มาตรฐานเป็นไงบ้าง ไหนพี่
อันนี้ใบเหลืองๆนี่มันไม่ใช่อะไรนะครับเพราะคือเขาหมดอายุละเพราะว่าเขาจาก
อ๋อ
29 วันแล้ว30 วันละ
ครับ
นี่ต้องตัดละนี่ต้นเขาสมบูรณ์นะ
เดี๋ยวให้พี่หนึ่งดูว่าสมบูรณ์ไหม
สมบูรณ์มากครับผม
โอ้
เท่ากับนิ้วชี้เกษตรกล้วยเลยนะฮะ
ป้าดูโคนเขาครับ
ต้นเขาสมบูรณ์มากนะครับก็ถือว่า เส้นผ่าศูนย์กลางเกือบเซนกว่าๆเลยนะครับแข็งแรงนะครับเป็นเหลี่ยมเลยนะครับ
ครับ
ต้นสมบูรณ์นะครับพอแล้ว ตา แขนงสมบูรณ์
อันไหนในต้นพี่อันไหนต้นแล้วอันไหนแขนงดูดิ
อันนี้ต้นใช่ไหม
โอ้โหนี่นะ
อันนี้มองเป็นต้นเตี้ยเพราะว่าผมให้น้องเบียร์เอาดินกลบ
ครับเพราะอะไรพี่
ทุกหลุมทุกหลุมนะเพราะอะไรนะเดี๋ยวขออนุญาตขยับกล้องนะนี่ครับพี่ยศ แตงเป็นพืช ที่ออกรากขยับรากขึ้นมาเรื่อยๆนะมันจะเป็นหนามๆเล็กๆนะครับ
ครับ ครับ
นะฮะหนามเล็กๆเนี่ยถ้าเอาดินกบเนี่ยเห็นไหมสังเกตว่าจะมีราก
อ๋อเนาะ
นะฮะ ยิ่งกบมากนะครับรากก็จะออกมากนะ
เอาเหรอ
ขึ้นเนี่ยรากขึ้นมาบนถ้าเขาว่า ห้องอาหารห้องครัวเขาก็เยอะขึ้นเขาก็ช่วยดูดซับนะแล้วช่วงแรกๆที่น้องเบียร์ประกบเอาดินกบเนี่ยประมาณ10 กว่าวันนะครับ
ครับ
ก็ช่วยประคองต้นเขาด้วยไม่ให้เขาล้มให้เอ็นมันก็ได้2ต่อเลยนะว่า
อื ม ครับ ครับ
นี่เขาว่าความแข็งแรงของต้นค่อนข้างดีสีเข้มแน่นใหญ่นะครับแล้วก็แขนง
โอ้นี่ใหญ่มากเลยเนาะต้นเนาะ
ใช่แล้วก็แขนงดูครับ
ไอ้พอนี้มาแขนงโอ้โหแขนงเท่ากับต้นเลยนะนี่
ข้อตา <laughs> ใช่ข้อตาที่2 1มี2มี3มี4มี5มี6มีนะฮะ
ครับ อื
7มี
ม
ตอนนี้ที่แค่เห็นเนี่ย7 แขนงเนี่ย
7 แขนงแล้ว
มี7แขนงแล้วครับ
ครับ
อันนี้ถ้าว่าแขนงเยอะกิ่งเยอะ
โอ้
ได้ผลผลิตเยอะ
ครับ
อย่างแปลงเกษตรกล้วยที่แปลงที่แล้วมีแค่3แขนงนะครับ
ครับ เอาเหรอ
มี3ถึง4แขนงแต่เนี่ย7แขนงไปแล้วที่มองเห็นน่ะ
ครับ ครับ
มีทุกแขนงนะครับ
อืม
7แขนงแล้วก็โตมาแล้วนะครับโตแล้วติดแล้วอย่างแขนงที่7เนี่ยลูกเขาเนี่ย
อืม อันนี้คือนี่แขนงนะเนี่ย
อันนี้แขนงที่7อันนี้
ติดลูกแล้ว
ลูกจากแขนงเขา
นี่ลูกตัวเมีย
ลูกตัวเมียนะครับอีกป้ระมาณ5วันได้เก็บละ
โอ ครับ
ผม อันนี้ก็ประมาณ4วันได้เก็บละอันนี้จากแขนงเหมือนกัน
เอาเหรอแค่นี้4 วันจะได้เก็บแล้วเหรอพี่
อันนี้ประมาณ5วันนะครับ
อ๋อ
อันนี้อีก4วัน
ครับ
นะฮะ นี่จากแขนงนั้นเลยโอ้โห
ครับ
แขนงเยอะมาก
ถือว่าต้นสมบูรณ์
ครับ
แล้วก็ถือว่าสมบูรณ์มากนะพี่หนึ่งเนาะ
ก็ถือว่าสมบูรณ์สมบูรณ์เรื่องสมบูรณ์นี่สมบูรณ์มาก
สมบูรณ์มากเลยเนาะ
ใบพลิ้วใหญ่นะฮะรับแสงดีแล้วก็ปัญหาเรื่อง
ครับ ครับ
โรคมีไม่มีมีน้อย มีน้อยแปลงนี้เจอละมีเมื่อวานก่อนผมมาตรวจดูแต่น้องเบียร์ก็ไม่มีปัญหาเรื่องราน้ำค้างมีจุดหนึ่งนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ตอนนี้ให้กำจัดไปแล้ว
ถ้าเกิดเจอราน้ำค้างไปถึงเรื่องโรคเลยเมื่อสักครู่นี้พี่หนึ่งพูดถึงโรค
ครับ
มันเจอแบบไหนพี่อยู่ที่ไหน
อยู่ตรงนี้ตรงหัวแปลง
ไปดูกัน
ก็ ปกติแล้ว ถ้าไม่สังเกตเราจะไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับแต่พอดีวันที่มาตรวจแปลงกับน้องเบียร์เมื่อ2วันที่แล้วนะครับ
ครับ
ก็ให้น้องเบียร์ ผมมาตรวจแปลงนะครับตรงนี้ แปลงที่
พี่หนุ่มมาตรวจให้น้องทุกวันเลยเหรอ
ก็ไม่ครับประมาณ3วันก็มาครั้งหนึ่ง
อ๋อเหรอ